สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเด้อ กินข้าววันนี้กินข้าว ข้าวเที่ยงจ้ะ ตำถั่วนะคะ ปลาหมึก ปลาหมึกแห้ง Nang Mew ย่าง แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้พี่น้อง อันนี้คือแกงหน่อไม้ มา ข้าวเหนียว ยะ แอปโอ เป็นนะ มาพี่น้อง มา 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 อะไรอาหาร ผักก็มี โอ้ย ลืมบอกผัก ลืมบอกผัก ผักบุ้ง ผักปังลวกนะคะ แล้วก็มะเขือตอแหล กินเพื่อเพิ่มความตอแหล มีคนบอกว่า Nang Mew ตอแหล ตอแหลมาตอแหลกลับจ้า ไม่โกงค่ะ ดีมาดีตอบ ร้ายมาแล้วก็จัดสิคะ จับ ผักบุ้ง ผักบุ้งแก้ว กินบ่ปากบ่ว่าดอก หิว แล้วปัง ผักปังลวก คิดฮอดแม่เขาเด้ กินของที่แม่ชอบอะ กินทีไรน้ำตาจะแตก คิดฮอด อันนี้เนี่ย ผักอันนี้เนี่ย มักมัก มันนิ่มแล้วว่ะ ตำบักถั่ว ของที่ลาวมัก มีกะทิ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บอุบลนะ แกงใส่ปลาหมึกแห้งอะพี่น้อง ครับ ปลาหมึกตัวเดียว เขาเบิดเป็นติ๊บเลยอะ เหนียวอยู่เหอะ หนาวเลยพี่น้อง ลมว่อยๆ อะ ต้องคอยอัปเดตเรื่องฟ้าอากาศ ค่ะท่าน เดี๋ยวบ่ได้กินพริกแท้ๆ พี่น้อง พริกกำลังสิสุกอะ ผักปัง ผักปัง แซ่บๆ ไปแล้วพี่น้อง ขอบคุณด้วยค่ะ ที่เข้ามารับชม รักๆ และคิดถึงสู่สุคนคือเก่า